จัดส่งให้ครบทุกบ้านแล้วนะคะ ชาสมุนไพรฟื้นฟูดูแลปอดของแบรนด์ดารินนะคะ ตอนนี้คือขายดีมากนะคะ เพราะว่าทุกคนอยากมีไว้ดูแลสุขภาพนะคะ ตอนนี้คือโรคระบาดเยอะมากเลย ฝุ่นควันมลพิษก็เยอะนะคะ เราต้องดื่มดูแลสุขภาพของเราเองนะคะ ตัวนี้ค่ะจะช่วยดีท็อกฟื้นฟูดูแลปอดนะคะ ใครที่มีอาการหอบเหนื่อย เป็นหวัดไอจามบ่อยๆนะคะ เป็นภูมิแพ้ต้องดื่มเลยค่ะ ตัวนี้แล้วยังสร้างภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะ ดื่มได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ดื่มได้ตั้งแต่อายุ ห้า ขวบเลย สั่งซื้อไปทานเถอะค่ะ ตัวนี้นะคะ ดื่ม สิบ วันเหมือนได้ปอดใหม่ค่ะ แล้วตอนนี้คือลูกค้าสั่งซื้อซ้ำกันเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะดื่มแล้วอะค่ะ รู้สึกสุขภาพร่างกายดีขึ้นนะคะ เลยอยากแนะนำบอกต่อเลยค่ะ ตัวนี้ ตอนนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษให้ค่ะ ซื้อ สองห่อแบบนี้นะคะ ราคา สามร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เฉพาะวันนี้นะคะ แถมฟรีไปให้อีก หนึ่งห่อ เท่ากับว่า สามห่อนี้นะคะ ทานได้ หนึ่ง เดือนจ่ายเพียงแค่ สามร้อยแปดสิบ บาท จัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจรีบทักแชทแจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยค่ะ รีบด่วนๆนะคะ เพราะสินค้าแต่ละล็อตของเราหมดไวมากค่ะ ผลิตมาเท่าไหร่ก็แบบหมดนะคะ ถ้าไม่อยากรอนานรีบแจ้งชื่อที่อยู่กับแอดมินได้เลยค่ะ